โอ้โห ก็มาแล้วนะครับสำหรับ GODZILLA โอ้โห จัดเต็มจัดหนักมากๆเลยทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะฮะ มาเป็นแบบเส้นทางสู่รางวัลหรือว่าปลดล็อกแค่เพียง ยี่สิบ เวลทุกคนนะฮะ เพียงแค่เราปลดล็อกแค่ หกร้อย ยู ตรงนี้ทุกคนนะครับ ฟังไม่ผิดนะทุกคนครับ แค่ หกร้อย ยู ทุกคนครับ คุณจะได้ทั้งหมดนี้จนถึงเวล สามสิบ เลยนะฮะ แล้วบอกเลยว่าของที่ได้ทุกคนนะครับ โอ้โห ได้ชุด GODZILLA ทั้งสองชุดเลยนะฮะ แล้วก็ได้หมวกกันน็อก ได้ที่ห้อยกุญแจ ได้ระเบิดไฟอัปเกรด ได้กระเป๋า GODZILLA ได้พวงกุญแจน้องก๊อตมีร่าง Burning แล้วก็ร่างธรรมดานะครับ มีท่าให้แบบนี้ โอ้โห ดูดิ แล้วมาที่เวล ยี่สิบ เราจะได้เลือกก่อน หนึ่ง ชุดนะฮะ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาชุดไหน ไม่ว่าจะเป็นชุดสีแดงร่าง Burning หรือว่าชุดสีฟ้าร่างธรรมดาของ GODZILLA นะฮะ แล้วมันยังมีไปถึงเวล สามสิบนะทุกคนครับ ได้ระเบิดมือของกรอซ่า GODZILLA แล้วเวลที่ ยี่สิบหก ได้เป็นขวาน Burning ของ GODZILLA นะฮะ ซึ่งไอ้ขวานนี้ทุกคนครับ จะมีเอฟเฟกต์โจมตีด้วยทุกคนครับ แบบนี้นะครับ โอ้โห เช็คเคได้ฟรี ว้าว แล้วก็มี kill feed ด้วยนะฮะ เป็นขวาน Burning นะทุกคน อันนี้โคตรเท่ทุกคนนะครับ ตัดไปที่เวล สามสิบนะทุกคนครับ เราก็จะได้อีกหนึ่งชุด โอ้โห ทุกคนทั้งหมดนี้เพียงแค่ หกร้อย ยูไว้ทุกคน หกร้อย ยู มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โคตรโหดนะทุกคนนะครับ แต่แต่แต่ถ้าหากว่าใครทำจนตันทำจนสุดนะทุกคนครับ คะแนนที่เหลือเนี่ย เราจะสามารถเอาไปใช้กับวงล้อลุ้นโชคตรงนี้ได้อีก โอ้โหทุกคน หกร้อย ยูไม่พอยังได้เหรียญตรงนี้อีกนะฮะ อัตราการได้แต้มทุกคนครับอยู่ที่ สิบต่อหนึ่งนะทุกคนครับ ถ้าหากว่าทำเกินมา สิบ แต้มจะได้ หนึ่ง เหรียญ ถ้าหากว่าตีกลมๆก็คือทำหนึ่งร้อย แต้มเราจะได้ สิบ เหรียญนะฮะ ก็ผมไม่รอช้าผมขออนุญาตจัดเลยก็แล้วกันทุกคนครับ เพียงแค่ หกร้อย ยู เอาเลยแล้วกันนะครับ คุ้มกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วกูซัดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ โอ้ผมรับเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมวกกันน็อกแรกปุ้มโอ้โห หกร้อย ยูได้หมวกกันน็อกอันนี้ก็คุ้มแล้วติดตั้งเลยละกุลนะครับ
A few moments later.
โมยานโยสวัสดีครับขอร้อยการของมากๆเลยครับผมโมยานโย
แปลว่าอะไรโมยันโย
<laughs> ไม่รู้พี่ก็พูดตามเขาอะ ก็เขาตั้งชื่อนี้มาโมยานโยอะ โมยานโยอะ
เอ้า เอ้า ส่งมาตึงนี่ขวานจามหน้าเรา
กว่าพี่จะลง
I need a weapon.
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว คุณเจ
แปลว่าอะไร
เล่น แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยบอกด้วยนะ
โมยันโย
โมยานโย พี่ทำไมเขามีหมอกกันวะพี่มาดีวะ อ่ะไม่เห็นลอยขึ้นฟ้าเลยอ่ะ ไม่มีเห็นเห็น
กด ค้างไปดิให้มันตายก่อนดิ
อ๋อต้องกดต้องกดอ๋อต้องง้างด้วยเหรอง้างแล้วฟาดหัวเหรอ
ใช่
ผ้าปิดตาอันใหม่สวยไหมครับน่าจะสวยนะแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คเลยครับ
ใช่
คงสวยแหละคิดว่า คงได้อยู่ พี่นัทคุณเจเขาร้องอ่ะพี่นัททำไงดีอ่ะ
อะไรนะ
คุณเจเขาหาอีกแล้วอ่ะ
Watch out!
นัทมีคนพี่
เออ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 
ปวดไหม เออ
เจ็บพี่ เอ็มโฟนี่หว่านี่เอ็มโฟ
เออลูกกระสุนหมด
ไหนพี่
ลูกกระสุนหมดช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงไหน
เอ้ย
ข้างใน ข้างในข้างใน
โอ้ช้าไป
Help!
สอง สอง
Watch out!
ข้างในนี้
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
Marked a location. Watch out!
มันอยู่บันไดเนี้ยอยู่บันไดเนี้ย
มันได้เลยเหรอพี่จัดดักอยู่เหรอ
Watch out!
เอออยู่บันได แล้วก็อยู่ฝั่งโน้นตัวนึง
Watch out!
สวยฝั่งโน้น ตัวนึงฝั่งโน้นตัวนึง
Watch out!
เออ พี่พี่ขวาอะไรอ่ะ
อ่าข้างในแหละข้างในนู้น
Watch out!
มันชุบเพื่อนอยู่
พี่นัทคามาไหนพี่ พี่เดินขึ้นมาพี่นัท
Watch out!
ข้างหลังมาแล้วก็
Watch out! Marked a location.
พี่นัทมันดักอยู่พี่
มีลูกอยู่มีลูกเจ็ดไหม
ไม่มีพี่
โอเค กล้วยไปเล่นเดี๋ยวชุบให้
จัดไป พี่มีอยู่แค่นี้พี่อะสองนัด <laughs>
โอ้ซึ้ง
บึ้ม
โอ้โห สวย
อืม มีอะไรเหลือบ้างน้องพี่อ่ะศูนย์เจ็ด พอไหมพี่นัทใช้ได้ไหม อืม
ไม่พอก็ต้องพอแล้ว ไอ้กล้วยมีอีกมาแล้วกล้วย
อ่ะ
Help!
โอ้โห
Watch out! Watch out!
น้องสองพี่
ทุบทุบทุบเล่นหน่อยเล่นหน่อย
สามสามพี่นัทพี่นัทรอรอรอเปิดรอเปิดกล่องไป ไปพี่ไปสองพี่ นะมีตรงนี้มีสามศพพี่นัทเก็บของเดียว ตรงบันไดเลยพี่
Watch out!
เล่นนั่งเปิดเปิดเปิดก่อนครับ
<laughs> โอเคโอเค
ไม่รู้จะทางไหนแล้วแยกร่างไม่ได้มีคุณเสียนะ
นี่ครับเพื่อนนี่ครับเพื่อนเก็บของเพื่อนรักตรงนี้เก็บแล้วตรงนี้เก็บไปแล้วคุณเลิฟตรงนี้เก็บของตรงนี้
Watch out! I got supplies. I got supplies.
คุณเจตอนนี้เป็นไงบ้างคุณเจเหตุการณ์ปกติหรือเปล่า
มันอยู่ไหน
มันหมดแล้วพี่หมดหมดแล้วพี่ตรงนู้นเหลือตรงกลางพี่
เหลือตัวเดียวเองเหลือตัวเดียวเองไป
Watch out!
ตรงกลางยิงกันอยู่
ไป ไปเจไปไปกล้วยไป
ไป ไปพี่ไป ไปไปไป
หืม
แอคทุกทีแอคทุกที
เปล่าเปล่าเปล่าฟังไปแกพูดผิด
ไปไปไป ไปไปไป เอาไง
ไปซ้าย
ฮะเอาไงดีพี่
ไปซ้ายฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
Watch out!
เออ
ประตูฝั่งนู้นเลย มามาเดินมา
เฮ้ยพี่นัทเดินเหรอ
Help!
มาดิ
มาดิ
ดันดันสุด เดินเลยเดินเลยครับ กูยังจะง้างเน็ตเลยเมื่อกี้เดินเลยเดินเลยเดินเลย ไปเพื่อนต่อไปเพื่อน
โหเรา เราสามคนนะ
พี่นัทช่วยคุณเจนหน่อยพี่
ใช่
เฮ้ยทุกคนนะอันไหนมันแรงกว่ากันทุกคนระหว่างไอ้ เอ็ม หนึ่งศูนย์อะไรเนี่ยกับปืนเนี่ยปกติเขาเล่นปืนไหนกันนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้เล่นลิวิกเลยอ่ะ เนี่ยก็ขยันยัดฟิว ทุกคนปืนไหนปืนไหนดีกว่ากันครับทุกคนใครเล่นลิวิกบ่อย
เอ็มเอ็มหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์เหรอก็คือปืนที่ผมใช้อยู่ใช่ไหมครับ
มี เอ ดับเบิลยู นะ
ลูกซองใช่ไหม
อืมลูกซองอ่ะ
เจซี่คุง
ลูกซองสิบนัดอะอะไร
โอเค
ต้องถามเขา
อืม
แมปแมปนี้เขาเขาช่ำ
ขอจำเลยเหรอ
วัยรุ่นเดบิก
โอเคไหนรุ่นดีเบสด้วยเหรอเวอร์เวอร์หนาเวอร์หนา
เออช่ำวัยรุ่นเดบิก
อืม
ก็มอง ก็มาก็วัดจุยก็ไม่เอา
ใช่
อันนี้ปืนอะไรมาเนี่ยอ๋อไม่ใช่ลูกโป่งนี่หว่า รอบนี้คุณกล้วยรอดแฮะแน่นอนก็เพราะว่าแบบพี่นัทเขาแบบตอนนี้เขามามามาดีจัดพี่นัทอะ เขาเดินแรงจัดเลยอะ
หวานจุยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
เกินแรงปะแนงปลุกใส่โต๊ะเลยพี่แก
ไอพี่มันมีที่เดียวเองเหรอที่เนี้ยโอ้โหน่ากลัวว่ะเนี้ยอีเวนต์อะมีที่เดียวเองอะ
อย่าไป
ลูกซองเจ็ดนะจะไปเลยครับ
อย่าไปหยอง
พี่นัทลงนี้ก่อนนะพี่ลงลงต้นฐานก่อนนะพี่ต้นฐานที่มีฐานอยู่อะ
Watch out! Marked a location.
ฐานสูงอะ
มันอยู่ใกล้บ้านทุบเลยนะตรงเนี้ย
อืม แล้วไม่มีคนพี่ แต่เดาว่าที่ชุบมีคน
ไม่มี
ไม่เห็นนะพี่ที่ชุบอะ โอ้
เฮ้ยใครขี่อูฐ
เฮ้ยพี่มีมาเพิ่มอีกหนึ่งอะ
ไอ้ที่อุ่นมาวะนะ
ตรงไหนอะอุ้ย
Help!
เจวดี
ฝั่งเจฝั่งเจ
เอ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปอุ้ยลองสอง
ค่อยมาไงวะเนี่ย ไม่ยินเสียงเลย
เฮ้ยอ่ะ
อ่า
เหมือนเดินขึ้นมา
อยู่
Watch out!
พี่นัท
นี่เลยกล้วย
โอเคพี่ ไอ้ชิกูไปทำไม
นี่ตัวไกลตัวไกลจริง
Watch out!
โอเคครับ
ตัวบนเขา
มีคนเดียวระเบิดอ่ะกูถามหน่อย
สวย
สวยพี่นัทสวยพี่
มีคนเดียวเหรอ
สวยมีสองตัวนะ
สวยพี่
ไม่รู้สามก่อนอ่ะ
วาง
ลากร้อย
พี่นัทข้างบน
เออ
กอท่ากอท่า สวย จุกคุยกับกอไผ่อะมึงอ่ะ มันมีเพื่อนไหม
Awesome.
ฝั่งนี้
รับทราบพี่ พี่มันหนักอยู่ข้างหน้าเนี่ย
Watch out!
ไม่เหลือแค่เราวะเนี่ยกล้วยสองคน
พี่แต่เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างนอกพี่ได้ยินเสียงเดิน อยู่อะ
Watch out!
มันไม่นับคนน่ะตรงนั้นน่ะ
เหรอ
ก็เลยงง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขี่มาอูดเนี่ยหรือว่าหรือว่าขี่ไปแล้ววะ
นี่ไงกลับมาอยู่นะ
หรือว่าขี่ไปแล้ว
มันเปลี่ยนเอาเอาก่อท่าดิ
เฮ้ยมีคนเข้าได้เหรอพี่
นี่มันซัดหน้าหงายยงแจไม่เห็นหรอ
โอ้จะเสียดายลูกซองว่ะ
มันไปชุบมั้งเนี่ย
อืมน่าใช่พี่ดูปะล่ะ
โอ้ยไม่ต้องเสียดายหรอกเอาเอาภารกิจก่อนภารกิจมันช่วยให้เราได้อันนี้ไปเรื่อยๆลูกซองมันไม่ได้ช่วยให้เรา
โอเค
ผ่านภารกิจไม่
โอเค เราทราบพี่นัทเราทราบพี่ ได้เลยได้เลย อ๋อผมคือเบอร์สี่อุ้ยพี่เสาชุบเสาชุบพี่นัท
แล้วเสาชุบอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่นัทเดินเดินจริงได้ไหมพี่ก็เดินไปเดินเดินไปปะ
Marked a location. Watch out!
อุ้ยพี่นัทขวามี
อยู่นี่เลยกล้วย
Marked a location.
อุ้ยแม่กูจะแตกว้าว
น้อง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 
พี่นัทพึ่งพี่ตรงขวามีพี่ขวายิงกล้วยฟรี
Watch out!
ขวาไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
Watch out!
บ้านนี้เหรอ
ตรงเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยใช่
ไอไอกวางเราไม่มีเหรอ
ไม่มีนะพี่ตรงนี้
วางสั้น
มาแล้วกวางมาแล้ว
ฮะ
อูด
มาแล้ว
ไหนอะ
ไอไอไอนี่ไอ้หน้ายาวอยู่นี่มา
อ๋อ
ไปซุปกูหน่อย
ไอเชื่อนะพี่นะไอหน้ายาวเหรอ ไอหน้า
เออไอไอข้างหน้าเราเรามีตัวนะ
เฮ้ยพี่กระตุกเวอร์เลยพี่อยู่นี่ปะเนี่ย
มีไหม
พี่มีคนซ้ายมือ
ไปซ้ายกล้วยซ้าย
ไหนวะได้ยินเสียงอะ ยิงไม่โดนเลยครับ
สวย
สวย
เดี๋ยวดูให้พี่
I'm recalling a teammate.
พี่บ้านมีอูฐวะ
Watch out! Thanks.
บ้านไหนมีหมด
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านแบบนะ
Watch out!
ไม้ก็มี
เจ็บอยู่พี่บ้านอูดอ่ะ
แล้วไอ้ตัวสไนที่ยิงกล้วยอยู่ไหนมันไปไหนนะ
ไม่เห็นนะ เออเห็นไปไหนไม่รู้อะ อ๋อผมเบอร์สี่จะไปคาน้องออเร
เนี่ยเจ
ฉันอยากกลับ
นจ์แคท
มาเก็บตรงนี้ได้
ไปเก็บของ
Watch out!
เอาสิคุณเจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาอูดไปเอาเอาเนี่ย ไอ้หน้ายาวเนี่ยเอาหน้ายาวไป
Marked a vehicle.
ยังไงตรงนี้ก็มี
Marked a location.
ฮะ
ไม่เอา
ว้ายหัวแตก น่าสวยพี่
มึงเอาเคาะจังเนาะลูกกระสุนมึงเยอะลูกกระสุนมึงเยอะมันมีไอ้ก้อนหิน
Help!
ทำได้ยัง
พี่นัท
เอานี่ไงตัวสไน อยู่นี่
Watch out!
ยังอยู่อีกเหรอมองให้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 
โอ้ โค้มาไหนกล้วย
มองอยู่มองอยู่มองอยู่ ชุบให้ชุบให้ชุบให้
ไม่ให้โคบไม่ได้ไม่ได้ให้โม ให้โคบ ไม่ได้ให้โม
ไม่ ไม่ มันชุบทันอยู่พี่
I'm recalling a teammate.
ไม่อยากเสียไม่อยากเสียชีวิตชีวิตมีค่า
Thanks.
มันอยู่ไหนวะมาให้หน่อยกล้วยอยากโดดเอาเข่าลอยใส่มันมาเมื่อกี้
ยังไม่เห็นตัวเลยพี่เนี่ย น่าจะอยู่ตรงเขาหน้าเนี่ยพี่
มันวะ
หลังคาป่ะพี่
ไม่อยู่ตรงแถวบ้าน
เนี่ยฝั่งเนี้ยเออมัน
Watch out!
บ้านบ้านเสือ
แบบฝั่งเนี้ยพี่เออมันฝั่งเนี้ย รถใครมาวะรถพี่เหรอคุณเจมาดิคุณเจมารับกูหน่อยดิ
อ๋อเห็นละ
ไหนอะ
ว้ามันยิงฉัน
Watch out!
นี่ไงโอ้ย ลากร้อยไงลากร้อยไง ลากร้อยปะล่ะลากร้อยปะล่ะ
ไอ้ซ้ายนี่คือใครอ่ะ
ซ้ายไม่เห็นนะ
Marked a location.
นี่มีคนอยู่เหรอ
มีเหมือนจะมีนะแต่ว่าริมๆอ่ะ ตอนแรกตรงบ้านเอ้ยไงไงไงบ้านบ้านบ้านอูด มี
Watch out!
มีสโมกด้วย
ในบ้านอุ่นน่ะน็อกหลายรอบนะ
เออ มันคือคือไหนนะ
เนี่ยบ้านที่สโมกขึ้นเนี่ย พี่ที่นัทมีกระสุนเขียวอยู่ไหมพี่
เนี่ยไอ้ตัวสไนอยู่ไหนวะ
กูนี่เจอละ
ไอ้ตัวสไนแถวเนี้ยเห็นยิงอ่ะ
Marked a location.
ยิงแล้วก็หนี
เออ
โอ้วันฝีมึงที่หายเลยวันเนี้ย
พี่นัทก็ยังต้องเล่นบ้านอูดก่อนวะ พี่นัทแต่ว่าวงมาพี่นัทเราต้องไปแล้วพี่
วงมาเราเราเราต้องยิงตรงเลย
นี่พี่นัทพี่นัทมีกล้วยมี
Marked a location.
เฮ้ยนี่ไงอยู่ก้อนหินนี่ไงเนี่ยเนี่ย
รถพี่นัทพี่นัท พี่
Watch out!
ไอ้เนี่ยไอ้ติ๋มไอ้ติ๋มอยู่นี่ไอ้ติ๋มอยู่นี่ไอ้ติ๋มอยู่นี่
นัทอย่าเพิ่งกล้วยมีรถ ไหนไหนไหน
ไอ้ติ๋มอยู่นี่ ก้อนหินน่ะ ไม่รู้ว่าจังหวะเนี้ย เอาเลยอะไรข้างหน้าอะไรไอ้ติ๋มอ่ะ
บ้านมีนะ
โอ้กู
เอาอย่างไอ้ติ่มอะ
ไอติไม่เห็นพี่
ยังไงข้างหน้าหน้ากล้วยอะ
นะพี่นัท
น็อกน็อกเอ้ยเอ้ยน็อกหนึ่งนะ ชุบกันแล้วเหรอ
โอ้โหไม่ทันช้าไป
อ๋อมันชุบกัน
เออ มีตัวไกลครบ
สี่ตัวเลยเหรอวะ
อืม ช้าไป อ้าว เอาตอนนี้ก็หมดเหมือนกันนะ หมดดง ป๊อปปี้ป๊อปปี้ โอ้เบิ่มบามซอมบี้จัดเลยว่ะทุกคน ก็เรียบร้อยสำหรับชุด Godzilla ร่าง Burning นะฮะผมมองว่าเป็นชุดที่แบบโหในเกมคือสวยมากๆทุกคนแล้วก็เป็นชุดระดับแดงด้วยนะฮะซึ่งตรงๆเนี่ยผมมองว่ามันเกินหกร้อยนะสำหรับชุดนี้นะแล้วหกร้อยมันไม่ได้แค่ชุดทุกคนมันได้ทั้งหมดตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลสามสิบเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าเปิดเถิดทุกคนสำหรับไอเซต collab อันนี้ทุกคนนะคุ้มเกินหกร้อยไปมากๆนะฮะก็สำหรับชุดนี้ทุกคนนะครับทุกคนได้กันหรือยังและทุกคนได้เอาชุดนี้กันหรือเปล่าทุกคนถึงเวลไหนกันแล้วไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะจะได้แบบรู้กันว่าเออทุกคนตอนนี้คือทำภารกิจถึงตรงไหนแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ไงฝากคนหนึ่งไลค์นะวันนั้นฝากคน subscribe ให้ผมด้วยนะฮะทุกคนแล้วที่น่าจะเป็นคลิปแบบไหนเนี่ยก็ติดตามรับชมกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะแล้วเจอกันนะครับทุกคน see you จ้าบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ